ไม่หยังไม่หยัง
บ่ ต้มขนมผู้ใดอยากให้เพิ่นไปเลย
เดี๋ยวรอบอีกรอบนึง
เพราะมันหลายแล้วล่ะ
รอบสุดท้ายบ่รอบเนี้ย
เต็มรอบให้ไปด้วย
แม่นอีกรอบนึงอีกรอบนึงรอบนี้รอบที่สอง
รอบสอง
เดี๋ยวต้องรอบเข่าสุกครับมาเนี่ย
ให้เพิ่นไปเลย
เจริญสุขสวัสดี ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาที่ทุกท่านจะต้องลุกขึ้นเพื่อทำความเพียรตามหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายแล้ว ขอให้ทุกท่านจงสลัดความง่วงเหงาเศร้าซึมออกไปจากดวงจิต ทำชีวิตให้มีแต่ความสดชื่นเบิกบานแจ่มใส อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปเปล่าโดยปราศจากประโยชน์เลย ชีวิตนี้ไม่เที่ยง ล้วนไปสู่อำนาจของความแก่ ความเจ็บ และความตาย ขอท่านทั้งหลาย จงเอาหลักธรรมของพระบรมศาสดา เป็นแนวทางของชีวิตเถิด ชีวิตก็จะจำเริญ สังคมก็จะร่มเย็น
เทียบที่ใส่ละนนท์ เนี่ยข้างล่างนนท์ เออ จริงเขาหนาดิเทใส่กู
ขนมขนม เออนั่นน่ะผมมีเขา
อันนี้เทไปได้เออ
ครับบ่หมู่เจ้า
ท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตนี้ไม่เที่ยง หมุนไปสู่อำนาจของความแก่และความตาย มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีอวิชชาเป็นฝ้าบังจักษุอยู่นั้น เป็นเสมือนทารกผู้หลงอยู่ในป่าใหญ่อันรกทึบ ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายอันน่าหวาดเสียว และว้าเหว่เงียบเหงา มนุษย์ส่วนใหญ่ แม้จะร่าเริงแจ่มใสในหมู่ญาติและเพื่อนฝูงก็ตาม แต่ใครเล่าจะทราบในส่วนลึกแห่งดวงใจนั้น เขาจะเงียบเหงาว้าเหว่สักปานใด ถ้าทุกคนว้าเหว่เพราะไม่แน่ใจว่า จะยึดตัวอะไรเป็นหลักชัยแน่นอน
ผมแก้วนี่พอ
ใส่ถุงได้ครับ
บัดนี้ ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงมีธรรมเป็นเครื่องเกาะ จงมีธรรมเป็นที่พึ่ง จงยึดธรรมเป็นแนวทางของชีวิตเถิด โดยเฉพาะความรัก
ยืบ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 
ความอาลัย ไม่เคยเป็นที่พึ่งจริงจังให้แก่ใครได้
เอาขนมไปเล็กน้อยนะนน
มันเป็นเสมือนตอผุจะล้มลงทันที
เออ หยิบหยิบหยิบนนหยิบขนม
เมื่อถูกคลื่นซัดส่าย
ยบ
ธรรมะ
เอาเสือ
เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
มาใส่
ในชีวิตมนุษย์
มาไป ฮะ
แม้ว่าเขาจะอยู่ในเพศใด
ฮะ
ภาวะใด
เดี๋ยว
การกระทำที่นึกขึ้นภายหลังแล้วต้องเสียใจนั้น
หายตัง
เอาเข่ามาเอาเข่ามาปู
พระบรมศาสดา ทรงสอนให้เว้นเสีย
เอาเข่าออกมา นนเอาเข่าออกก่อน
เพราะฉะนั้น
เอาเข่าออกนน
แม้จะประสบปัญหาหัวใจ
เออเอาเข่าออกมาหน่อยเอาเข่าออก
หรือได้ความทุกข์ยากลำบากประการใด
เออเอานั่นมาหน่อยเอานั่นมาใส่มาเอาเด้อ
จะเข้ามาลูกจะเข้ามาจะเข้ามาจะเข้ามา
เอาไอ้นั่นมา
มาออกไปมันจุนจ้านก็อยากเขาขอ
เร็ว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 
นนเอาถุงสมมาด้วย
มามันจุนจ้าน
ถุงสมมากัน
น่าเกลียด เอาเขานะ
อึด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 
มนุษย์ ที่ยังมีอาสวะอยู่ในใจนั้น ย่อมจะมีการพลั้งเผลอประพฤติผิดธรรมไปบ้างเพราะยังมีสติไม่สมบูรณ์
ปูให้
แต่เมื่อได้สติในภายหลังแล้ว
ให้ผู้ใดดิ
ก็ควรตั้งใจประพฤติธรรม
บอให้พี่สาว
พี่สาวนี่ไง
เพื่อสั่งสมความดีกันใหม่ ยิ่งความทุกข์ได้แล้ว
ครับผม
จำเป็นต้องมีอุดมคติ ตายด้วยอุดมคตินั้น มีค่ายิ่งกว่าการเป็นอยู่อย่างไร้อุดมคติ
ไปต่อ
นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่า
ไปต่อ
อันไม้จันทน์แม้จะแห้งก็ไม่ทิ้งกลิ่น อัศวิน แม้จะก้าวลงสู่สงครามก็ไม่ทิ้งลีลา อ้อย
ดีเลยพี่
แม้จะเข้าสู่หีบยนต์
ไปคนน่ะ เอาญาติเขามากวน
ก็ไม่ทิ้งรสหวาน
เขาใน
อันบัณฑิตทั้งหลาย
คนมันมากวนอยากเอาให้
แม้จะประสบทุกข์เจียนตายก็ไม่ทิ้งธรรม
ขอเอาให้
ขอให้นี่เราอยู่ไว้
ขอท่านทั้งหลาย
ให้คนน่ะ
จงยินดีใน
เออ ผู้ใดมากก็แบ่งไข่แล้วพอเนาะ
ธรรมเป็นที่พึ่ง ชีวิต ย่อมจะพ้นจากอำนาจของพญามัจจุราช หรือความทุกข์ที่จะมาครอบงำย่ำยีอย่างแท้จริง ท่านสาธุชนทั้งหลาย โลกนี้เสมือนคุกที่กว้างใหญ่ คนที่อยู่ในโลกทั้งมวลเสมือนถูกขังอยู่ในคุกด้วยกันทั้งสิ้น แต่มันเป็นคุกที่กว้างใหญ่ มีวิธีประหารที่แตกต่างกันเท่านั้น และท่านทั้งหลาย อยู่ในโลก
พอมาผมขอถุงหนึ่งนะไปให้หลานยักหน่อยเนี่ย
ขนมเจียว
ขนมก็ได้
ขนมเดี๋ยว
เอาขนมก็ได้นี่เออนี่ละ
เอาไปไปแล้วไปแล้ว
ของพญามัจจุราชเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น สัตว์โลกจึงเป็นไปตามกรรม ชีวิตนี้ตั้งอยู่บนกองทุกข์ ความทุกข์ทรมานบางทีก็ทำให้คนรู้จักธรรม คือความจริงแท้ของชีวิต ชีวิตมีแต่ความแตกดับเป็นธรรมดา
ไป
เหมือนฟองน้ำ เหมือนควันไฟ เหมือนพยัคฆ์แตก
ผู้เด็กผู้น้อย
เมื่อมันแตก
ไม่รอดแล้วเนี่ย
ไม่ช้า
เอาสิไปเพิ่นไหนเพิ่นเลย
ก็ต้องแตกดับอยู่นั่นเอง
บอกให้ไปอยู่นี่ก็ได้ มันอยากที่เขาเด็กน้อยเพราะว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้น้อยก็อยาก
หอดเวลากินข้าวเลยดิพอหิว
หิวเขา อย่าเพิ่งจับไว้หนึ่งสองสาม
เอา
ท่านสาธุชนทั้งหลาย
ว่าไงเมื่อไปสารเนี่ยมัน
ห้องขังที่ควบคุมกาย
สารเฮีย
ให้เป็นอิสระนั้น นั่นแหละ
เฮ้ย
ห้องขังคือกิเลส
เข้าสารนะ
ไปต่อเขา
ไปต่อ
มันไกลเพื่อนแล้ว
ภาวนา
ไปนอนอยู่นอนอยู่
ที่เหนียวไม่หลาย ไปสู่อิสรภาพที่ปลอดภัย พระศาสดาได้ตรัสไว้ว่า
เออ โอ้
หนึ่งสองสาม
ไปมองคนตีกองตีกอง
มงตีกล้อง
ร้านหนาเด้
ด้านไหนได้
มีความสุข จะต้องหวาดเสียวที่จะต้องจากชีวิตอันรุ่งโรจน์นั้นไป
จอดนี่ละนนท์
ชีวิตนี้ก็ดี
เอาเนี่ยละ
ความรักก็ดีเป็นความร้าย โดยเฉพาะความรักเป็นสิ่งที่ทารุณ และเป็นเครื่องทำลายความสุขของปวงชน ทุกคนต้องการความสมหวังในชีวิตรัก แต่ความรักให้ความสมหวังแก่เขาได้ถึงครึ่งเดียวของความต้องการ ยิ่งเป็นความรักที่ฉาบทารูปไล้ด้วยความเสน่หาแล้ว แต่เป็นพิษแก่จิตใจ ทำให้ทุรนทุรายดิ้นรนไม่รู้จักจบสิ้น ความสุขที่เกิดจากความรักนั้น
จัดไว้นี่ต่อที่ ตามพี่น้องทั้งคน
เป็นเสมือนความสบายของคนป่วยที่ได้กินของแสลง
ได้ขอให้ทุกคน
พระศาสดาจึงตรัสเตือนไว้ว่า
กินไหนกินไหนมันรอสุดท้ายแล้ว
ขอเราทั้งหลาย
สุดท้ายเดี๋ยวนี้แหละ
อย่าได้พอใจในเรื่องรักเลย
ได้พอ เพราะว่าเรียกขนมไปทาน
เมื่อหัวใจถูกลูบไล้ด้วยความรัก
ผู้ได้ขอให้คน ก็ได้แจ้ง
หัวใจนั้นจะสร้างความหวังขึ้นอย่างจืดจ้าง
รอบ
และทุกครั้งที่มีความทุกข์
เดี๋ยวใส่ถุงหลายบัวเลยดิ
ความผิดหวัง
บ่นี่ที่เราถ้าพอท้องหิวให้
จะรอคอยเราอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าหวังอะไรให้มากนัก จงมองดูชีวิตอย่างผู้ที่กำลังศึกษาและเรียนรู้ อย่าวิตกกังวลอะไรล่วงหน้า ชี นี้เป็นเสมือนคลื่น ซึ่งก่อตัวขึ้นแล้ว ก็ม้วนตัวเข้าหาฝั่ง แล้วแตกกระจายเป็นฟองฝอย จงยืนมองดูชีวิต เหมือนคนที่ยืนมองดูอยู่บนฝั่ง มองดูเกลียวคลื่นในมหาสมุทรอย่างนั้น
โอ้เดี๋ยวผมจะไปถือยามให้ดอกเด้อ จะไปถือยามให้ดอก ไป
พระศาสดาได้ตรัสไว้ว่า
ไปจอน
ไปก่อนไปก่อน
ร่างกายนี้
ไปจัดหน้าที่ก่อน
ไม่สะอาด เปื่อยเน่าผุพัง ซึ่งคนส่วนมากชอบคิดถึงเป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่งของคนเขา
นี่ต้องผสมอยู่ในถุงอ่ะ
ร่างกายนี้เป็น
อันนี้ก็พอ
แห่งกระดูก
ไปบักสมไม่ต้องบักสมว่าจะกินบักสม
และเลือดเป็นเครื่องยาขา เป็นที่อาศัยของเพลิงทุกข์
โอเคคร
และคัวามแก่และความตาย
บเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
บ่ต้องหาดอก